ขอแบบคันเร่งเร็วๆหน่อยดิ
จัดไปพี่โหมดสปอร์ต
ไอ้สปอร์ตเนี่ยแบงค์โค้งแบงค์ โค้งไอ้แบงค์เหี้ยแบงค์ที่ปลายโค้ง เบาพอแล้ว โอ้
โยพวกกูโซทัก โย
เฮ้ยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
รถไม่ค่อยแรงเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้องมาจูนหน่อยวะ
ดูเหรอที่ไหนเนี่ย
ขึ้นมานี่มาบ้านนามาแบงค์บ้านนามาเร็ว ถามจริงรถมีโช้คป่ะวันนี้ รถมีโช้คหรือเปล่า
โอ้โหแรงจริง
แรงอะไรยังไม่แรงไม่พอใจเลยมันหน่วงๆกันเร่งเนี่ยเดี๋ยวให้แบงค์จูนเก็บไว้หน่อยเนี่ย
วะ
ไม่รู้ว่ามันยังไงเนี่ยเห็นบอกว่าทำ 1.9 โปรลำใหม่มาเนี่ยขอดูหน่อยมันเป็นยังไงไปเดี๋ยวพาไปเลยครับกับแบงค์บ้านนาวันนี้ไป เอ้ย หัวทางเข้าอ่ะค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะแต่มันแบบป่าโล่งโจ้ง เฮ้ย นี่ใครวะ
นะ
กูเพิ่งรู้ว่ามีผีกล้วยด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้น็อตมีผีกล้วยว่ะ
ใช่เหรอ
ผีกล้วยที่กูเคยเห็นเนี่ยมันเป็นผีตานีผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงดูดิ
พี่เขาไอ้นี่ด้วยป่ะ
เฮ้ยผีกล้วยว่ะจ้องกูใหญ่เลยอะ ยักคิ้วให้กูด้วยชิโร่
เออว่ายักษ์อยู่
กูว่ารีบเข้าเหอะผีกล้วยชิบหาย
เออ
ไปก่อนไปก่อนผีกล้วยจะแดกตับกูแล้ว แล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่กับแบงค์บ้านนาแล้วครับโอ้โหนี่จริงๆนี่อูใหม่ใช่ป่ะเนี่ย
อูใหม่ครับ
แล้วอูเก่าอ่ะ
อูเก่าทำงานหน้าร้านปกติครับผม
พอดีรถเมื่อกี้ขับมาไงควันมันดำ
จูนรถให้ครับตอนนี้ก็
อยากแรงอ่ะ
จากแรงแต่ไร้ควัน
แต่ควัน ไม่มีควันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับแต่อย่าแช่นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใจละลาย
โอ้ ให้เปิดแมสแนะนำตัวเพื่อนบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมแบงค์บ้านนาครับผม
สวัสดีครับ ผมไต GT7 ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้ากล่องคันเร่งไฟฟ้า GT7 Prodrive Auto Super AI เวอร์ชัน2 ครับ
มึงเห็นเหมือนที่กูเห็นใช่ไหม
เห็นแล้ว
นี่คนของมึงวะ
คนของพี่ปะ
ไอ้นี่มันผีกล้วยเมื่อกี้วะ
ใช่
มันอะไรวะอยู่ๆมาแล้วมันก็คือ
เรื่องไฟฟ้า
เหรอ
ใช่
ถือว่าเราฝันไปแล้วกันอย่าไปสนใจเลยเราก็ไม่รู้มันคืออะไรอาจจะเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้
ใช่ครับ
นะครับเอามาว่าถึงเรื่องรถกันดีกว่าเฮ้ยคันนี้มันเป็นยังไงวะแบงค์
โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น 1.9 โปร
19 โบ
1.9 โปร
จริงๆแล้วมึงถอดก็ได้พวกกูปิดหมดแล้วมึงพูดไม่รู้เลย19 โบ19 โบโบอะไรมึงโบตันไงมันโบยังไง
โปรไงก็เป็นรถรุ่นที่ชั่งน้ำหนักตันสามแล้วก็อนุญาตให้ปูพื้นปีเนียมได้
ปูพื้นปีเนียมได้
ปูพื้นปีเนียมได้
แล้วเครื่องยนต์อะไรพวกนี้มันเหมือนเดิมปะ
เหมือนกันเครื่องยนต์เหมือนกัน
ไก่คันแรงๆแล้วนะ
ครับผม
ปรับใช้งานโหมดสปอร์ตได้สูงถึง 24 ระดับ
อะไรวะ เดี๋ยวใครอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ได้เดี๋ยวดักตีเดี๋ยวกูดักตีเลยแป๊บนึงอันนี้กูงงไงมึงเป็นใครแล้วเครื่องยนต์นี่เหมือนเดิมไหม
เครื่องยนต์เหมือนเดิมครับเป็น1,900เหมือนเดิม
1,900เหมือนเดิมพอเปิดฝากระโปรงออกมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่เลยเครื่องมันก็
ครับ
1.9 นี่หว่า
ใช่แล้วครับเครื่องมันเครื่อง1.9
แต่ ทำไมมันโบอย่างเงี้ย
มันเป็นรถแข่ง
โหมด Super AI อัจฉริยะ ปรับใช้งานการขับขี่ได้อย่างเหมาะสม
กูว่านะตอนนี้กูเริ่มขนลุกแล้ว แบงค์เอาธูปมาจุดหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาธูปมาจุดหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เราจะคุยเรื่องรถกันตอนนี้มึงต้องเคลียร์ก่อนนะพวกกุมารมึงต้องเอาออกให้หมดนะ
ได้ครับ รู้เรื่องครับ
ไอตัวนี้นะ
ครับผม
นะครับผมเอาล่ะนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ก็คือปากแต่
ปากแต่
ครับผมปากดูเทอร์โบ
ทุกทีไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
อันนี้มันขึ้นฝากระโปรงไงเราไม่ได้จากเจาะอย่างเงี้ย
อ๋อ งานสวยแต่จริงๆที่ผมเห็นก็คือเฟรมเป็นตัว body ใหม่หมดเลย
ใช่เป็นบอดี้เหมือน
อันนี้ทำที่ไหน
แมจิตเอเดอร์เทอร์โบสมุทรปราการ
ที่ อ๋อขานี้ก็ทำเฟรมทำอะไรอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับผม
อันนี้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
คร่าวๆก็ body อย่างเดียวก็ไม่แพงมาก
มึงก็บอกได้มึงกลัวอะไรเนี่ยกูถามจริง
body อย่างเดียวก็ประมาณ
มึงก็บอกเลยหมดไปล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
หมดไปล้านกว่าบาท
ก็เท่านั้นเอง
<laughs> ทั้งคันเลยหมดประมาณล้านกว่าบาทครับ
เอาเงินล้านกว่าบาทไปทำไงไปซื้อบ้าน
ไปซื้อบ้าน
แต่บ้านไม่สามารถขับได้แต่รถขับไปซื้อบ้านได้
ใช่ครับ รถขับไปซื้อบ้านได้รถขับไปซื้อบ้านได้
ดีดีดีไม่ต้องอย่างนั้นอยู่มาแบงค์แค่
ใช่ครับ
นะครับผมส่วนเรื่องเทอร์โบเป็นไงบ้างตอนนี้
เทอร์โบรถแข่งก็จะพี่เบนซ์ไพศาลกับพี่ปิงเทอร์โบ
รักทั้งสองคน
รักทั้งสองคน
มันคืออย่างนี้มันอยู่ที่ลักษณะการใช้
ใช่ครับก็คือ
ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อันไหนถูกไหมแต่ถ้าสองสำนักนี่คือโอเค
ใช่ครับ โอเคสุด
นี่โอ้โหดูดิแล้วโอ้โหเน้นโล่งว่ะคันนี้
เน้นโล่งครับ
เก็บโล่งไปหมดเลยเพราะคุณเอ้ยเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหรู้ว่าเจ๋งไอ้น้องเอ้ยเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ครับผม
นะระบบนี่มันเราชัดเจนอยู่แล้วแต่คราวนี้ภายในเนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกว่ามันเหมือนเฟรมไหม
ครับ เหมือนเฟรม
เหมือนเฟรมเลยเหรอ
ใช่ครับ
เน้นเบากี่กิโลคันนี้
เน้นเบา รถเปล่ายังไม่ได้ชั่งน้ำหนักก็อยู่ประมาณตันนิดๆ
อันนี้นี่เหรอเฮ้ย
ใช่ก็ถ่วงประมาณ200-300
ละต้องมีส่วนนิดนึง
แผ่นเหล็กข้างหลังก็เยอะข้างหน้าก็เยอะ
ขอหน่อยขอดูหน่อยภายในเป็นไงบ้างวะโถ่เอ้ย
ชอบการขับขี่แบบนิ่มนวลเน้นการประหยัดน้ำมันเรามีโหมด Eco รองรับถึง 24 ระดับ
กูชักไม่ค่อยธรรมดาแล้วอะแบงค์มันยังไงกันวะที่เนี่ยตอนสร้างมีการแบบ
นี่
มีด้วยเหรอถึงว่ามาเป็นกุมารเลย จริงไว้ ดูจากข้างหลังแล้วมันก็คือเหมือนกับรถสไตล์เกียร์ซิ่งยุคก่อนเลยแบงค์
ใช่ครับผม
ทำไมรุ่นนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันยังไงฮะมันจะต้องทำแบบนี้เลยเหรอ
ก็เขาอนุญาตแล้วครับเปิดแล้วว่าไม่ต้องมีซุ้มล้อหลังก็ได้
มีปัญหาควันดำจ่าไม่ปลื้มของเราช่วยได้ครับ
ว่ามึงลุกขึ้นมาเลยดีกว่าไหมเฮ้ยช่วยจับดิช่วยจับดินี่มานี่นี่จับได้แล้วนี่ถามจริงกินข้าวมาหมดแล้วนี่ใครเนี่ยนี่ใครเอาดีๆนี่ใครเราอ่ะ
ผมชื่อไตครับมาจาก GT7
แล้วอยู่ๆมาซุกรูนั้นออกรูนี้เข้าตรงนู้นตรงนี้นี่คือ
เห็นที่นี่เขาน่าสนใจฮะผมรู้สึกว่าถ้ามาอยู่ที่เนี่ยมันน่าจะได้เจออะไรดีๆ
จริงๆแล้วคุณจะมาอยู่ที่นี่แหละถ้าอยู่ที่นี่มึงอ้วนกว่านี้แน่นอนนี่กินข้าวมั้งหรือเปล่า
กินทุกปีฮะ
กินทุกปีตกลงนี่กินเป็นอะไรเป็นของเส้นหรือเป็นข้าวจริงๆ
ก็แล้วแต่คนมาจุดธูปให้ก็แล้วแต่คนมาจุดธูปให้
โอ้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แบงค์ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว
ครับผม
ขออนุญาตนิดนึงไม่ อ่ะพูดไปเลยมีอะไรดีไหนพูดไปสิ
ตัวนี้คือตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้า จริงๆแล้ว GT7 น่ะเราจะเห็นแบรนด์คันเร่งไฟฟ้ามานานมาก 5 ปี 6 ปี ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด และเพิ่งมาให้เห็นที่นี่ที่แรกแรกสุดเลย
พูดแล้วขึ้นเลยพูดแล้วขึ้นเลยแกะพูดแล้วขึ้นเลยต้องแกะดิมันต้องแกะดิพูดอย่างนี้มันต้องแกะแกะออกมาเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชมฮะ
หน้าตาเรียบหรูอะเดี๋ยวดูตอนเปิดใช้งานรับรองแบบจี๊ด
ถามจริงที่นี่รับ remap ใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับผม
แล้วสมมุติถ้าควันดำมันทำไง
จัดการได้เรียบร้อยเลย
จริงครับป่ะเฮ้ยมองนี่มองเหล่แล้วมึงเอาไงกับกูวะอะไรประมาณนี้เอาอย่างนี้มีรถสักคันหนึ่งตอนนี้จอดอยู่ไปติดตั้งให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวไปลองด้วยกันพาแบงค์ไปด้วย
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
ไป
ครับผมและตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าของเราตัวนี้ครับจัดเต็มไปเลยครับ 8 โหมด 8 ฟังก์ชันด้วยกันครับเราเริ่มต้นที่โหมดแรกครับเป็นโหมด Super AI อัจฉริยะประมวลผลการขับขี่ตามพฤติกรรมการขับขี่ของเราครับก็นะครับหน้าตาของโหมดนี้จะเป็นแบบนี้ที่หน้าจอนะครับแล้วโหมดต่อไปครับกดเปลี่ยนโหมดหนึ่งครั้งครับตัวนี้เป็นโหมดสปอร์ตครับเรื่องของการตอบสนองคันเร่งรถอื่นแก้ปัญหาด้วยโหมดนี้เลยครับผมปรับใช้งานได้ถึง 24 ระดับครับต่อไปครับโหมดค่าเดิมโรงงานครับหน้าจอจะออกมาหน้าตาลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการคืนค่าเดิมโรงงานของรถเรานั่นเองนะครับมีในเรื่องของโหมด Eco เน้นประหยัดน้ำมันแล้วก็จัดให้นะครับผมมีเรื่องของโหมดล็อกคันเร่งนะครับกันขโมยนะครับล็อกได้แบบว่ารอบนี้เนี่ยคือปลอดภัยสุดๆเลยนะครับมีรหัสอะไรต่างๆ จัดการได้เลยนะครับตัวนี้นะครับรวมไปถึงตัวโหมดปิดควันดำนะครับตัวนี้มีความละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมและที่สำคัญครับโหมดเดินหอบยังคงอยู่นะครับใครที่ชอบโหมดนี้เรายังจัดเต็มให้อยู่นะครับผมรวมไปถึงตัวโหมดล็อกรอบนะครับตัวนี้รถเครื่องเสียงชอบมากนะครับผมก็ทั้งหมดนี้คือ 8 โหมดที่เราจัดให้ในตัวกล่องคันเร่งของเรา แต่พิเศษครับนิดนึงเวอร์ชันนี้เรามาพร้อมแอปพลิเคชันใช้งานง่ายกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้ครับ ให้ดูความเสถียรของมันนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ 5.1 ความเสถียรคือเวลาเราเปลี่ยนโหมดครับที่กล่องที่จอเปลี่ยนไปพร้อมกันนะครับคู่มือตัวนี้ไม่ต้องพึ่งแล้วฮะเราใช้เมนูภาษาไทยจัดการได้ทุกโหมดนะครับผมเล่นได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยครับ ก็กดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บแบบเรียลไทม์เลย ตัวนี้ครับเนื่องจากเป็นหน้าจอดิจิตอลหลายคนกังวลครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดใช้งานกลางคืนเนี่ยแสงเนี่ยมันจะเข้าตามันจะระคายตาหรือเปล่ามันจะมีปัญหาตอนขับขี่หรือเปล่าครับเราเลยมีฟังก์ชันนี้จัดให้เลยครับเราไปดูกันที่หน้าจอแบบเข้มๆแบบนี้เลยนะครับเราสามารถปรับลดแสงได้นะครับผมปรับลดแสงแบบแทบจะไม่เห็นได้เลยนะฮะปรับผ่านแอปพลิเคชันครับแบบนี้นะครับ นี่ครับการใช้งานยังทำได้ปกตินะครับแต่เพียงแค่ว่าแสงหน้าจอจะไม่มีเลยและที่สำคัญครับถ้าเกิดเราไปเข้าด่านกลางวันนะจ๋าก็ไม่รู้ว่าเราเปิดกล่องอยู่
โม้พอยังครับพี่โม้พอยัง
โมงหอยัง
ของมันมีนี่ไม่ได้โม้นี่เรื่องจริง
อ๋อของจริงอ่ะโม้ลงเลย
ล งมาเดี๋ยวพาไปลองเลยมานี่เอาให้ร้องเลยมึงเอาให้ร้องเลย นี่มันไวๆหน่อยดิวะเฮ้ย กินข้าวพวกมึงอ่ะ ไปครับแบงค์ขับแล้วกันตามนี้ไปพวกเรา ยังไงอะยังไงให้ปรับกันยังไง
เราลองดูกันที่โหมด AI ก่อนเลย Super AI
หมด AI ดูจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมกดให้
เอาดูจากนี่ใช่ไหมอ๋อดูจากแอป
โอเค ผ่านแอปใช่ครับกดง่ายกดปุ๊บหน้าจอนู้นก็เปลี่ยนนี้ก็เปลี่ยน
อ๋อนี่แกเปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยน เอา
ลองปรับดูในโหมด AI ฮะ
AI เป็นไงวะแบงค์
ตึงตึงดีนะพี่
ไปดูแล้วเหรอ แบงค์ใจเย็นหน่อยก็ได้เราลองคันเร่งไฟฟ้ากูไม่ได้แข่งรถมึงเข้าใจไหมไม่ใช่ AI นะเนี่ย มีกี่ระดับวะ
AI ตัวนี้มันไม่มีระดับมันปรับการขับขี่ตามที่เราตามเท้าเรา
ตามสันดานเหรอ
ประมาณนั้นแหละพี่
หมดตามสันดานนี่ก็เจอกูดูวะ
อันนี้แค่ AI เอาเรามาดูโหมดสปอร์ตเน้นๆแน่นๆเดี๋ยวผมจัดให้เลยโหมดสปอร์ต
ข้ามไปสปอร์ตเลย
เอาสักระดับ
เฮ้ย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 
16 16 ก่อน 16
เฮ้ยอะไร
อยู่มาดิ
โอ้ยมึงอยู่เป็นนี่มาเนี่ยโอ้ยอย่างนี้มึงเป็นพรีเซนเตอร์เขาเลยไหม เฮ้ยอันนี้หมดเท่าไหร่ระดับเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เพิ่ง16เพิ่ง16มันไปได้ถึง24
ขอแบบสุดเลยได้ไหม
สุดเลยจัดไปครับ
จัดให้แบงค์หน่อยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
24
เฮ้ยเขาเล่นยังไม่ได้เพิ่มอะไรบ้างมาว่ะ
ไอ้แบงค์มึงก็ดู ถนนไปก็ได้
real time real time เลยทีนี้กดปุ๊บเพิ่มครับแบบทันทีฮะ
นี่มึงมีเรียนการแสดงมาเนี่ยนี่มึงมีเรียนการแสดงมาเนี่ย เฮ้ยจริงมาเฟี้ยวอ่ะนี่24
ใช่ครับ
นี่ระดับ
อันนี้คือโหมดสปอร์ต
ขับยากวะ
ไม่กระเด้านะ
ปกติถ้าเกิดอยู่สูงๆมันจะกระเด้านะ
ใช่ปกติมันจะกระเด้าแล้ว
ครับ
เจ๋งเว้ย GT7 เว้ยเฮ้ย นี่และที่สำคัญนะโหมดอื่นผมพอจะเข้าใจว่าอธิบายกันไปหมดแล้วขอแบบคันเร่งเร็วๆหน่อยดิ
จัดไปที่โหมดสปอร์ตนะ
ในสปอร์ตเนี่ยแบงค์โค้งแบงค์ แบงค์โค้งไอ้แบงค์โค้งเนี่ยแบงค์ที่ปลายโค้ง เบาพอแล้ว โอ้ ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
กูขนลุกเลยเนี่ยกูถึงไม่ค่อยอยากมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากจะลองเลยอะให้ตายอะนี่ถ้าไม่ใช่ GT7 กูไม่มานะเว้ย อะไรเป็นไรอะ
ไม่เป็นไรก็ปล่อยแกว่าง
รถเป็นไร เหรออ๋อ เอาก่อน อะไรมึงกูยังไม่ได้ทำอะไรนะ
เพิ่นดูเฉย
เบิ้ลเดี๋ยวแล้วไงอาการเป็นไงนะบอกหมอดิ
โดนเหยียบปะเนี่ย
ฮะ
ลองดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนออกได้ป่ะออกได้ป่ะออกตัวได้ป่ะไหนลองเลย
ได้ออกมาได้
ขี่ได้เหรอไหนลองนี้ขี่ได้ป่ะ
นี่เร่งไม่ได้เนี่ย
จริงป่ะเร่งไม่ได้เหรอ
แล้วก่อนนะ
เมื่อกี้ไม่ได้แล้ว
เอาแล้วแบงค์
เฮ้ยตอนนี้นี่อันนี้เร่งไม่ได้ละ
พังไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรวะไต
อันนี้ผมหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกอะไรต่อยเลยเดี๋ยวกูต่อยเลย
ล็อกคันเร่งล็อกคันเร่งแม่
โอ้ก็เร่งไม่มี
เห็นว่าขับกันมันบางคนขับไปกลัวรถพังบอกไม่มีอาการแบบนี้นอกจากเรากดล็อกคันเร่งทีนี้จะปลดล็อกกันตัวนี้เลยผมจัดการให้
มีบทล็อกได้ด้วย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะอันนี้การขโมยนะ
อ๋ อไปได้แล้ว
การขโมย
อย่างแจ๋วไอ้ทิศอย่างนี้ไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
ไหนลองเร่งขึ้นป่ะ อ๋อเร่งขึ้น เร่งขึ้นเรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยอย่างแจ่มว่ะเฮ้ยราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
ราคาตอนนี้จัดโปรเหลือเพียงแค่ 1,990 ครับ
1,990
ครับผม
กับโหมด AI เขาเรียก Super AI ถูกไหม
ถูกต้องครับหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ 1,990 แต่มันมีพิเศษกว่านั้นครับพี่เรามีลูกค้าเก่าเดี๋ยวคนเก่าจะบอกโอ้โหผมซื้อของเก่าไปแล้วอะทีนี้ถ้าลูกค้าเก่าอยากได้ตัวนี้เราลดพิเศษให้อีก200จ่าย
พิเศษยังไงวะ ฮะ
1,790 ได้รับตัวนี้เลย
เฮ้ย
ลูกค้าเก่าเราก็ดูแล
ไม่ธรรมดาเอางี้ดีกว่าการันตีโดยนักแข่งระดับประเทศหน่อยแบงค์คลองสามว่าไง
เฮ้ยผมบ้านนา
เอาพูดไปเลยแบงค์ยังซ่า แบงค์ว่านาว่าไงแต่ว่าไงตัวนี้โอเคไหม G7
โอเคผมว่าคุ้ม
คุ้มป่ะครับ
คุ้มครับ
นี่ไงใส่กับรถบ้านนี่เห็นเลย
ใช่แต่กับรถบ้านๆได้เห็นเลยเนี่ย 1.9 เนี่ยตอนนี้รถตลาดเลย
อ่ะฮะอย่างเฟี้ยวครับ
เดี๋ยว
ติดต่อได้ช่องทางไหนถ้าเกิดว่าจะซื้อของคุณนะฮะ
search ไปเลยครับ GT7 Motor ใน Facebook นะครับหรือ GT7 เฉยๆเนี่ยขึ้นเพจไหนทักหาซื้อได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยตัวแทนเราเองครับ
ฝากไปถึงน้องไต่ด้วยมึงแดกข้าวมึงนะแขนมึงมึงกินข้าวมั่งขอร้อง
ครับผม
มึงมายืนอยู่ตรงต้นกล้วยกูตกใจหมดเลยนี่แล้วจะติดตามผลงานรถ 1.9 Pro ได้ที่ไหนฮะผลงานของแบงค์บรรณา
ก็ เฟซบุ๊กแบงค์มนาแล้วก็ YouTube แบงค์มนาเพจแบงค์มนาครับ
มี YouTube ด้วยยัดดอ มึงเอาทุกอย่างเลยว่าช่วงนี้เว้ย
เอาทุกอย่างเลยตรงนี้
แม่ของจริงไอ้น้องคนนี้น้องเขาเรียกว่าน้องไปไกลพี่ก็ดีใจด้วย
ขอบคุณพี่มากครับที่ช่วยผลักดันมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กจนโตถึงตอนนี้
และอย่างผมฝากไว้ด้วยครับกับคันเร่งไฟฟ้าดีๆอย่าง GT7 ตัวนี้เป็น Super AI ครับท่านผู้ชม และอย่างหนึ่งรับประกันได้ขับขี่มันมาก มันคำนวณโดยตามสันดานของคุณเลยฝากไว้ด้วยฮะแล้วตอนนี้ก็แค่ 1,000
1,990 บาทครับ
โอ้โห แล้วเจอพี่ไต่ได้ที่ไหนถามจริง
ผมอยู่หน้าร้านทุกวัน
ไม่ใช่อยู่ตามหิ้งตามวัดอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
ก็แล้วแต่ถ้าใครจุดธูปอัญเชิญไป
วันนี้ขอบคุณพี่ไต่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณแบงค์ด้วย
ครับผมครับ
ครับครับ
เฟี้ยวไว้เฟี้ยวไว้เฟี้ยวไว้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โยพวกกูโซทัก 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 โยพวกกูโซทัก